ขบวน 429 นะครับกำลังจะออกไป สถานจากนครราชสีมา สถานีต่อไปก็เป็นสถานีจิระนะครับ ตอนนี้นี่ถ่ายอยู่นครราชสีมา <coughs> แต่ถ้าปลายทางก็เป็นสถานีบัวใหญ่นะครับ เส้นสุด โอ้โหตอนนี้ก็เกือบจะ6 โมงแล้วมันก็ครึมๆอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จอดหน้าหอนะครับ ต้นสักอย่าง ไปหอให้สัญญาณ นี่ก็จะไปอย่างนี้ ไปแล้ว มาครับมาแล้ว นี่เสียงพ่อไหมเสียงรถไฟ <laughs> แต่นะครับแบบเจอ ตอนนี้คน แล้ว คนเหมือนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะช่วงนี้ก็ไปทางขอนแก่นนะ น่าเป็น กลับบ้านหรือเปล่า ไฟยังวาบนะครับไฟวาบ อ๋อ <laughs> ถ่ายรถไฟ อ๋อแล้วครับขึ้น นี่ครับไปก็จะหยุดนี่